โอเค อากาศสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านกลับมาช่องแมวกินกาแฟ เอ้ย ถูกปะเออ ถูกต้อง โอเค วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป จัดห้องนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ผมจะมาจัดห้องแต่ ไม่รู้ว่าจะมี chapter มีภาคสองไหมครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาจัดห้องที่ นี่ครับ ผมมีแต่ วันนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรดีผมเลยจะจัดห้อง โอ้ยเชี่ย ผมครับ โอเคว่าผมจะเริ่มก็คือสมุด ใส่ ไม่ ใส่ก่อน โอเคเดี๋ยว ถ้าผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆคงยาวเลย ผมจะตัดเป็นช่วงๆแล้วกัน โอเค เดี๋ยวหลังจากผมเอาสมุดเสร็จเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็จัดใกล้เสร็จแล้ว ไม่ใช่เก็บของใกล้เสร็จแล้วสิ ขออภัยด้วยครับที่พูดผิด อันนี้เป็น ไบเบิลใช่ปะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร คริสเตียนหรือไบเบิลที่ตอนผมอยู่ป.6 มั้ง ผมก็ได้มาจากอันนี้ จากฝรั่งคนนึง ลาบูบูผมไม่เอาดีกว่า เขียนครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ คน ขอเวลาในการแพ็คของส่งก่อนผู้เล่นครับ ชิบหายละเอ้ย แม่งเอ้ย ขอโทษครับที่พูดคำหยาบ ไม่ใช่แล้วผมขี้เกียจเอาของมาจัดใหม่ เลยดึงออกมาแม่ง เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ โอเค อุ้ย นี่ มา ไม่เป็นไรครับ อุ้ย เปิดกันนะครับ โอเค ไอ้เชี่ย อ๋อ ขอโทษครับ ขอโทษครับ หนาวมากเลย ผมเปิดแอร์ด้วย เพื่อที่ผมจะไม่ได้ร้อนตาย แต่ถ้าผมไม่เปิดแอร์ ผมได้ร้อนตายแน่ เพราะผมใส่ชุดโคตร ใส่เสื้อกันหนาว ตอนนี้ผมใส่เสื้อกล้ามอยู่ ประมาณนี้ นอกจากนี้ก็แทบไม่มีอะไรครับ โอ้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมพา ผมคิดว่าผมจะจัดตรงนี้ต่อครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ผมจะจัดตรงนี้ต่อ โอเค ก็ไปกันต่อครับ โอเค โอเค อันนี้ จริงด้วย เดี๋ยวผมเอากล่องไปเก็บก่อน รอสักครู่นะครับ โอเคทุกคน ผมไม่ไหวจริงแล้ว ผมต้องถอดเสื้อกันหนาว โอเค เดี๋ยวผมไปจัดก่อนนะ โอเค อย่างแรกเราก็จะมาจัดในนี้ก่อนเลย เราจะเอาของออกก่อน ได้อะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้ยาสีฟันตอนอยู่ประถม เอ้ยปืนเลโก้ โอเค มาต่อ อันนี้เป็นหูฟัง อันนี้เป็นอันนี้ ฟังน้ำไม่ได้กี่ตอนนี้กระเป๋าตังค์ผมเอง บัตรเขาเรียกว่าบัตรอะไรนะ บัตรเล่นเกมในห้างอะผมไม่รู้เรียกว่าอะไร ผมจะเริ่มใส่ หูฟังเข้าไปก่อน เป็นหูฟัง แบบนี้นะครับ ไม่ใช่หูฟังอันใหญ่ ผมกดจุดทำไมช่างเถอะ และอันต่อไปที่ใส่ ไม่เลยครับ เป็นของเล่น เครื่องนี้ใส่ไปเลย เอาบัตรนี้ใส่ลงไปก่อนนะครับ เพื่อที่มันจะได้ประหยัดพื้นที่มากขึ้น อันนี้ผมถอดออกเพราะมัน เห็นพวกนี้ไหมครับ มันติดหูผม แล้วปกติบางครั้งผมใส่ตอน ผมเล่นเกมเอ็มดึกไงแล้ว มันมาติดหูผมแล้วผมขยับเยอะ ผมเลยคิดว่าน่าจะเอาอันนี้ออกก่อน ส่วนนี้พัดลมเก่าครับ โอ้ย ใส่สายชาร์จลงไปก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยนักบินอวกาศ ว่าสายชาร์จ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ ใช้สายชาร์จเลยนะผมใช้ อันนี้ครับ แป๊บนะครับ นี่ครับผมใช้อันนี้ โอเคผมขอเอาเก็บก่อน โอเค อันนี้ผมก็ว่าจะเอาไปเก็บที่อันนี้ อันนี้ของเล่นครับ มาผมเล่นให้ดู อันนี้กด เฮ้ย อุ้ยอุ้ย โอเคก็เล่นประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาไปเก็บก่อน เอ้ย ผมเอาไปเก็บไว้ไหนดี สองอันนี้ผมเอาเก็บไว้ในนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมเอาไปเก็บที่อีกที่หนึ่ง จับไอ้อันนี้นิดนึง มันมีของอะไรบ้าง ซึ่งผมคิดว่าไอ้กุญแจนี่ผมจะเอาไว้อีกที่หนึ่ง ไม่ไหนดี โอเคผมเลือกโอเค ใส่ไปละไม่ใช่กุญแจห้องหรอ รับประกัน นี่เป็นกุญแจ ไม่สินาฬิกาโอเคหมดไป แบตหมดไปนานแล้วครับ ไม่สิฐาน อันนี้เป็น นาฬิกาเหมือนกันแต่ใหม่กว่า อันนี้ตอนผมอยู่ป.5 ป.6นะผมเอาไปเล่นเป็นนาฬิกาเป็นเทนนะโคตรตึงอะ <laughs> โอเคช่างเถอะครับ ผมจะวาง โอเค ผมจะวางเมาส์ไว้นะครับ ตรงนี้ ผมมีเมาส์หลายอันนะ อันนี้ก็เป็นเมาส์ อันนี้ iPad ผม ส่วนอันนี้ก็ผมเปิดเพลง Japan วิซัสเพลง U20 ของ เพลงผมชอบเพลงนี้มากไม่รู้เป็นไร มันเป็นเพลงคล้ายๆของไอเอคุในบูล็อกอ่ะ ผมชอบดิผมจะเอามา ผมจะเอามาเปิดฟังด้วย <coughs> โอเค เราก็จะใส่ไปนะครับ โอเคผมจะใส่นี้ด้วยอันนี้มันผมจะใส่นี้ด้วยมันเป็น ครีมตัดกันพาผม สำหรับคนที่ไม่เคยรู้ผมก็ตัดกันพาอยู่ครับ ที่ผมเล่นกันพาอยู่นะครับ อุ้ย ถ้าใครอยากเห็นคลิปรีวิวห้องผมก็ไปดูที่ช่องบ๊อบบ๊อบได้นะครับ เป็นช่องเก่าผมเอง โอเคต่อไปผมก็จะเอาเศษกันดั้มผมที่หัก มาใส่ ในกล่อง โอเคนี่นะครับเป็นซากกันดั้ม ปิดใส่กล่องนี้ นี่นะครับก็ประมาณนี้อันนี้เป็นกล่องโปเกมอน ไว้นี่แล้วกัน เพียบมานี่หน่อยแล้วกันครับ จริงด้วยแฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปเปิดตู้เสื้อผ้าไป โอเคผมเอาโดรนแป๊บนะครับ นี่ครับต่อ i78 แต่เป็นของแถมจากตอนนี้นะครับนานาเล ส่วนนี้วิงปีกนกอันนี้แบนชี่ เดี๋ยวให้ดูกันดั้มอ้ำนะครับ อุ้ย กล่องเลโก้ ใส่เข้าไปแล้วนะครับอันนี้เป็น ลานนาดุ โอเคอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ของผมนะครับ โอเคผมก็จะเอาอันนี้ไปไว้ นี่ นี่ครับเป็นกันดั้มที่ผมต่อ RX78 นี้พัง พังจริงๆนะครับ ไม่ใช่ผมทำให้มันดูพังๆนะ มันพังจริงๆเลยอะ โอ้ย เอ้ย เอ้ยหาย โอเค สำหรับ เอ้ย จริงด้วย ผมจะเอาอันนี้มาปูที่โต๊ะเลย ตอนชาร์จแบตจะได้อันนี้ขึ้น ผมก็จะวาง iPad ไม่ใช่แท็บเล็ต ไม่ใช่ iPad แท็บเล็ต ผมจะวางไว้ตรงนี้ โอเค สายชาร์จ ส่วนอันนี้จะเป็นของเล่นที่ผมไม่ค่อยได้เล่นหรอก อันนี้แว่นผม ผมหันกล้องผิดขอโทษครับ โอเค นี่ก็จะเป็นที่ผมมาจัดวันนี้นะครับ ไม่มีแชปเตอร์ 2 นะครับ ผมขี้เกียจทำแล้ว โอเค ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ โอเค บายครับท่านผู้ชม เอ้ย ผมเกือบลืม ฝากกดไลค์ Subscribe และฝากแชร์ด้วยนะครับ ช่องผมจะได้โตกว่านี้ โอเค บายครับ ทุกคนครับ ก็ขออภัยที่ผมหลุดพูดคำหยาบหรือไม่ก็อันนี้นะครับ แล้วช่วงนี้ผมก็ไอบ่อยด้วย <coughs> ผมเจ็บคอครับ ปกติผมไม่ค่อยไอบ่อยมากขนาดนี้ แต่ก็ขออภัยด้วยครับที่ไอบ่อย และเสียงผมมันเบามาก มันเสียงฟังไม่ค่อยชัดครับ ในคลิปนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นผมจะดีใจมากเลยครับท่านผู้ชม ก็บายครับ ขอแค่นี้แหละครับ